เข้ากันนะคะทำไมน้ำมันน้อยจัง เราก็จะมา หน้า เฟสจัง ชาแนล สวัสดีค่ะอยู่กับช่องเฟสจัง ชาแนลแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำยำมาม่ากัน ซึ่งยำมาม่าเป็นการเข้าครัวครั้งแรกของสไตล์เฟสจังนะคะ มาดูกันว่าหน้าตาจะเป็นยังไงแล้วก็จะอร่อยไหมนะคะ ไปดูกันเลย อันนี้ก็จะเป็นลูกชิ้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมาม่า อันนี้ก็จะเป็นน้ำกระเทียมดองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหมู ลวกนะคะ อันนี้ก็จะมีมะนาวนะคะ กับต้นหอม อันนี้ก็จะเป็นน้ำตาล น้ำปลา แล้วก็ชูรสพริกนะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือถาดกระทับพีนะคะ ก็จะเป็นวิธีทำนะคะ อันดับแรกเราจะมาทำน้ำก่อนเลยนะคะ อันดับแรกใส่พริกค่ะ
ใส่นี่ใส่นี่เอาหนีลงก่อนจะไปใส่ชู
ข้าวตองเฮ็ดน้ำมันก่อนจ้ะ อันก็จะได้พริกมาแล้วนะคะ น้องเป็นคนไม่กินเผ็ดก็เลยใส่นิดเดียว ต่อไปนะคะก็จะใส่ผงชูรสนะคะ ต่อไปก็จะใส่น้ำกระเทียมดองนะ ใส่ไป2ช้อนนะคะ ใส่พริกหน่อย ใส่ไป2ช้อนนะคะ ต่อไปก็ใส่มะนาว ใส่หน่วยมันเปล่าๆต่อไปก็จะใส่ผักนะคะ ใส่ไปประมาณกำหนึ่งอย่างนี้เลย ต่อไปก็จะใส่น้ำตาล ใส่ไปตามความชอบเลยนะคะ ต่อไปก็จะ เป็น น้ำปลานะคะ ใส่ไปประมาณนี้เลย ต่อไปเราก็คนให้เข้ากันนะคะทำไมน้ำมันน้อยจัง เราก็จะมาใส่น้ำกระเทียมดองไปเพิ่มนะคะ เพื่อ จะทำให้รสชาตินะ น้ำมันนะคะ มี
มันหวานกลมกล่อม
เยอะขึ้นนะคะ
ไม่ใช่มันหวานกลมกล่อม
ต่อไปก็จะใส่ น้องมาม่าลงไปเลย ว้าว ใส่มาม่าแล้วนะคะ
เดี๋ยวเป็นคือจะ
ก็ใส่หมูใส่น้ำ
คนซื้อๆจะไปจับมันมุน
ต่อไปก็ใส่หมูต่อไปก็ใส่ลูกชิ้นนะคะ
มันลงของแม่
ลูกชิ้นของเรานะคะ แล้วเราก็คนให้เข้ากันนะคะ เราจะมานวดให้มันเข้ากัน เราก็คนเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปก็ใส่จาน เอาช้อนแล้วก็กินกันได้เลยค่ะ เราก็จะมาใส่
ตักใส่จาน
จานกันเลยนะคะ หน้าตานะคะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เราก็จะมาลองชิมกันเลยนะคะ อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ อร่อยมาก